ขอพระองค์ทรงพระเจริญนะครับ มีพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ผู้ปกครองปล่อยโคมเสร็จแล้วอย่าเพิ่งกลับบ้านนะครับ เรามีข้าวต้มร้อนๆนะครับคอยบริการอยู่นะครับ
เรามีข้าวต้มบริการนะครับ
สวยงามมาก
กิจกรรมนี้ กับภาพที่สวยงามนะครับจะประทับอยู่ในหัวใจของเราตลอดไปนะครับในแต่ละปีที่เราทำกิจกรรม
อัดวิดีโออยู่
ช่างภาพนะครับเก็บภาพด้วยครับเก็บภาพให้ครบเก็บภาพให้ได้มากที่สุดนะครับ
ไม่ทราบว่าครอบครัวไหนนะครับ
ภาพความประทับใจให้ได้มากที่สุดนะครับค่ำคืนนี้
จะบอก พอครับ ไม่อยากจะบอกว่าครอบครัวไหนไม่รู้ปล่อยขึ้นไปที่ต้นมะขามครอบครัวคำตุ้มเด้อ
เอาไม่ตีเอาไม่ตีอีกพี่น้อง
เอาพี่น้องครับปล่อยออกห่างๆ
เก็บภาพให้สวยๆนะครับประทับใจนะซึ่งเป็นภาพที่สวยงามมากในค่ำคืนนี้ แต่มีในค่ำคืนนี้ก็มีที่ตำบลทุ่งหมาเจริญนะครับกับตำบลตาหลังในก็มีที่แห่งเดียวคือบ้านท่าตาสีแห่งนี้กับศรีบูรพาที่เราร่วมกันนะครับในการทำกิจกรรมเพราะฉะนั้นถึงแม้เราจะเป็นจุดเล็กๆจุดหนึ่ง
ไปแล้ว
นะครับแต่เราทำด้วยหัวใจที่จงรักภักดี นะครับ เราทำด้วยหัวใจที่จงรักภักดีในจุดเดียวในตำบลตาหลังในที่เรามีในค่ำคืนนี้
ใช่แล้วครับ
นะครับ ที่อื่นไม่มีนะครับตำบลตาหลังในมีที่เดียว ส่วนในทุ่งหมาเจริญ